ดอกเบี้ยกรรม แม่โจรกับโยมเตียงอยู่เฝ้าไข้ท่านพระครูจนเย็น ส่วนตอนกลางคืนนั้น ท่านจะให้นายสมชายศิษย์ก้นกุฏิ และนายขุนทองผลัดเวรกันมาเฝ้า สำหรับคืนนี้ จะต้องดูแลเป็นพิเศษ ท่านต้องนอนนิ่งๆไม่ขยับเขยื้อน จึงต้องให้บุรุษพยาบาลเป็นคนเฝ้าไข้ นายแพทย์สมมิ่งบอกว่า วันพรุ่งนี้ท่านจะต้องใส่เฝือกที่คอ เพื่อให้กระดูกต่อติดกันดังเดิม นายสมชายกับนายขุนทองจึงพาแม่จวนกับโยมเตียงกลับไปส่งบ้าน สมชาย พรุ่งนี้ช่วยเอาย่ามฉันมาด้วยนะ ใบสีเขียวที่อยู่ข้างที่นอนน่ะ ท่านไม่ได้นำย่ามใบที่ใส่ของที่ระลึกไป ของที่ระลึกเหล่านี้ ท่านได้มาจากบรรพชิตด้วยกัน เช่น หลวงปู่นาค พระสิงหนในถ้ำเขาสิคิริยา และหลวงพ่อเชื้อสายพม่าในคราวเดินธุดงค์กับหลวงพ่อในป่า ท่านคิดว่าหากท่านนำไปด้วย ตอนท่านมรณภาพก็จะมีคนอื่นมาเก็บไป แล้วก็จะไม่รู้ถึงคุณค่า ท่านต้องการจะให้ลูกศิษย์ของท่าน ซึ่งแล้วแต่ว่าพวกเขาจะจัดสรรแบ่งปันกัน ของที่ระลึกที่อยู่ในย่ามท่านนั้น นอกจากพระสมเด็จกับสร้อยประคำ ที่แกะสลักเป็นรูปพระพุทธรูปปางสมาธิแล้ว ก็มีพระเครื่องเงินพดด้วง แล้วก็เหรียญสมัยโบราณอีกมากมาย พรุ่งนี้ท่านจำเป็นจะต้องให้พระสมเด็จแก่บุรุษพยาบาลสองนายที่เขาออกปากขอไว้ หลวงพ่อไม่ได้เอาไปด้วยหรอกเหรอครับ นายสมชายถาม ไม่ได้เอาไป ย่ามใบที่ฉันเอาไปด้วยเป็นคนละใบกันกับที่เคยใช้ แล้วข้างในก็ไม่มีอะไรนอกจากปากกาสมุดดินสอ แล้วก็นาฬิกาปลุกสำหรับจับเวลา ป่านนี้ไม่รู้ว่าใครเก็บเอาไปแล้ว หลวงลุงอยากฉันอะไรอร่อยๆก็บอกมานะฮะ พรุ่งนี้ขุนทองจะได้นำมาถวาย นายขุนทองปวารณา ชีวิตข้าไม่ได้อยู่เพื่อกินของอร่อยอร่อยเหมือนเองหรอก เชิญเองเสพเสวยความอร่อยไปคนเดียวเถอะ ท่านว่าหลานชาย แม้หลวงลุงแล้วก็ หนูอุตส่าห์หวังดียังมาว่าหนูอีก ประเดี๋ยวหนูก็ไม่มาเฝ้าไข้เสียเลยปล่อยให้นอนคนเดียวจะได้ถูกผีสาวๆปล้ำเสียให้เข็ด เขาว่าโรงพยาบาลมีผีดุนะหลวงลุง จริงไหมฮะคุณย่า เขาถามแม่จวน อย่าไปพูดล้อเล่นกับหลวงลุงอย่างนั้น บาปกรรมเปล่าๆโยมมารดาท่านพระครูห้าม หนูเปล่าล้อเล่นค่ะ เพียงแต่อยากให้หลวงลุงได้รับบทเรียนนะฮะคุณย่า เขาแก้ตัว โยมแม่อย่าไปว่ามันเลย เจ้าเนี่ยมันพวกขี้กรากเล็ก ถึงได้ชอบลามปามทั่วไป เอ็งจะกลับก็รีบกลับได้แล้ว กลับเสียก่อนที่ข้าจะออกปากไล่ ท่านพระครูบอกหลานชาย ครั้นผู้มาเยี่ยมไข้ลากลับไปแล้ว ท่านกลับรู้สึกปวดก้นอย่างแสนสาหัส ในที่สุดก็ต้องนอนกำหนดปวดหนอปวดหนอ เพื่อให้จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ จะได้คลายความปวดลง ครั้นจิตตั้งมั่นกลับได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหูว่า จะต้องปวดแบบเนี้ย1 วันกับ1 คืน เพื่อใช้หนี้กรรมที่เคยแกล้งพี่สาวให้ปัสสาวะไม่ออก ก็อย่างที่เต่าเขาบอกนั่นแหละว่าการใช้กรรมใช่ว่าจะใช้หมดในคราวเดียว ท่านนึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น ครั้งที่เรียนวิชาไสยศาสตร์กับพระเขมร แล้วนำมาทดลองกับพี่สาวจนทำให้หล่อนเกือบจะต้องเสียชีวิต แต่เราก็ใช้กรรมไปแล้วนี่นา ตอนปฏิบัติกรรมฐานคณะห้าวัดมหาธาตุ เราก็ได้ใช้กรรมโยมพี่ไปแล้ว ท่านคิดในใจ เสียงนั้นดังขึ้นที่ข้างหูอีกว่า ตอนนั้นมันแค่เงินต้น ส่วนตอนนี้เป็นดอกเบี้ย โชคดีที่ท่านมาบวชนะ แล้วก็เป็นพระสุปฏิปันโน ไม่เช่นนั้นท่านต้องรับกรรมหนักหนาสาหัสกว่านี้ ดีเท่าไรแล้วที่ท่านใช้กรรมตอนมีชีวิตอยู่ ถ้าท่านไม่บวช ท่านจะต้องใช้กรรมตอนตายโดยที่ไปใช้ในเมืองนรก ท่านพระครูเห็นด้วยกับเสียงที่มากระซิบที่ข้างหู เห็นด้วย 100% ว่า ถ้าท่านไม่บวช ท่านก็จะยังคงไม่เชื่อว่านรกมีจริง และท่านจะสั่งสมบาปกรรมไว้มากกว่านี้ หลายร้อยเท่า นึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์ที่ว่า บุคคลผู้เห็นผิด ย่อมมีนรกเป็นที่ไป เพราะบุคคลเห็นผิดแล้วจะไม่ทำความชั่วนั้นไม่มี ดังนี้แล้วจึงปลอบใจตนเองว่า เราจะต้องอดทน เพราะเรากำลังเสวยผลของกรรม ซึ่งเกิดจากการกระทำของเราเอง โชคดีเท่าไรแล้วที่ได้มาใช้กรรมในเมืองมนุษย์ ฉะนั้นจงอดทนต่อไป ดีแล้วที่คิดอย่างนี้ได้ก็ดี ท่านเห็นโทษของความผิดแล้วใช่ไหม มิจฉาทิฏฐิน่ะ การที่ท่านไม่เชื่อว่านรกมีจริง เท่ากับท่านเห็นผิดคือคิดผิดไป จากความเป็นจริง พวกมิจฉาทิฏฐิจึงต้องมีนรกเป็นที่ไป เพราะเมื่อไม่เชื่อว่านรกมี ก็เลยพากันทำชั่วทางกายวาจาใจครบไตรทวาร กว่าจะรู้ว่านรกมีจริงก็ตายไปตกนรกเสียแล้ว ต่อไปในอนาคต จะมีพวกมิจฉาทิฏฐิเต็มเมือง แล้วบ้านเมืองก็จะสับสนวุ่นวาย ท่านก็จะมีโอกาสช่วยเหลือพวกเขาได้บ้าง คือช่วยพวกที่มีสัมมาทิฏฐิให้ดำรงชีวิตอยู่ในสังคม ที่เลวร้ายได้อย่างไม่ต้องทุกข์ใจจนเกินไป แม้ท่านจะสำเร็จประโยชน์ตนที่เรียกว่า อัตหิตสมบัติแล้ว ท่านก็ต้องบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น ที่เรียกว่า ปริหิตตปฏิบัติ ท่านจะต้องดำเนินตามรอยพระบาทของพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจะได้ใช้หนี้มนุษย์ดังที่ได้อธิษฐานจิตเอาไว้ แรงอธิษฐานจิตของท่านมีพลังมากนะ ไม่เช่นนั้นท่านจะตายไปแล้ว ท่านพระครูฟังเพลิน เพราะการฟังทำให้หายปวดก้นได้บ้าง ท่านอยากรู้ว่าเสียงนั้นมาจากที่ใด จึงถามในใจว่าท่านเป็นใครมาจากไหน ทำไมถึงดีกับเราเหลือเกิน เรารู้สึกซาบซึ้งในความดีของท่านที่มีต่อเรา ช่วยบอกหน่อยเถอะนะว่าท่านเป็นใคร เราก็เป็นเพื่อนตายของท่านยังไงล่ะ เพื่อนแท้และเพื่อนตาย อ๋อ สติสัมปชัญญะนั่นเอง งั้นก็ช่วยบอกอีกนิดเถอะ ว่าท่านมาอยู่กับเราตั้งแต่เมื่อไร ตั้งแต่ท่านเกิด และทำไมท่านถึงไม่ค่อยแสดงตัว ถ้าท่านสอนเราตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็ก เราก็คงจะไม่ก่อกรรมทำชั่ว ท่านถือโอกาสโยนความผิดให้ เพื่อนแท้และเพื่อนตาย เราจะแสดงตัวก็ต่อเมื่อท่านฝึกเรา ก็แต่ก่อนท่านไม่เคยฝึกสติเลย โปรดรู้ด้วยว่าสติสัมปชัญญะนั้นจะมีอยู่ในมนุษย์ทุกคน แต่จะนำมาใช้ได้ก็ต่อเมื่อฝึกเสียก่อน เหมือนช้างม้าวัวควาย ท่านจะนำมาใช้งานก็ต้องฝึกมันเสียก่อน ถ้าไม่ฝึกมันก็ทำงานให้ท่านไม่ได้ สติสัมปชัญญะก็เช่นเดียวกัน ถ้าท่านไม่ฝึกก็นำมาใช้ไม่ได้ และการฝึกก็ยากมาก ยากกว่าฝึกช้างม้าวัวควาย ต้องมีความเพียรความอดทนอดกลั้นจริงๆจึงจะฝึกได้สำเร็จ นอกจากนี้ก็ยังใช้เวลาอีกด้วย ไม่ใช่จะฝึกกันวันสองวันก็สำเร็จ เรื่องนี้ท่านรู้ดีไม่ใช่หรือ ก็รู้เท่าๆกับที่คุณรู้นั่นแหละ รู้แล้วถามทำไมว่าเราไม่แสดงตัว ถามเพื่อฆ่าเวลาไงล่ะ เราต้องการถามเพื่อฆ่าเวลา ท่านไม่ต้องฆ่าเวลา เวลามันฆ่าท่านเอง สัตว์โลกทั้งหลายถูกเวลาฆ่าอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ผู้มีปัญญารู้ความจริงดังนี้แล้วก็จะต้องขวนขวาย เร่งทำความดีหนีความชั่ว พาตัวให้พ้นจากวังวนวัฏจักรชีวิต ส่วนผู้ไร้ปัญญาก็จะพากันหลงระเริงประมาท มัวเมาในชีวิตติดข้องพัวพันอยู่กับความสุข อันเกิดจากการได้เสพเสวยกามคุณทั้งห้า แข่งแย่งกามคุณกัน จนเป็นเหตุให้เกิดการเบียดเบียนประทุษร้ายซึ่งกันและกัน จิตถูกชักจูงไปด้วยอำนาจแห่งโลภะโทสะและโมหะ จึงไม่พบกับความบริสุทธิ์หลุดพ้น ต้องเวียนว่าย วกวนอยู่ในวัฏจักรชีวิต ต่อไปตราบนานเท่านาน ท่านโชคดีที่ข้ามพ้นวังวนนี้แล้ว กิจที่พึงทำแก่ตัวเองก็จบสิ้น เหลือแต่หน้าที่ที่พึงกระทำต่อผู้อื่น ช่วงชีวิตที่เหลือท่านจะต้องอุทิศเพื่อมนุษยชาติ ท่านจะเป็นผู้นำในทางการสร้างความดีแก่มนุษย์ ผู้ยังแหวกว่ายอยู่ในสงสารสาคร และเราก็จะอยู่กับท่านตลอดไปจนกว่าท่านจะละสังขาร ท่านพระครูฟังเพลินจนลืมปวด ครั้นเสียงที่ได้ยินหายไปแล้ว จึงรู้สึกปวดหนึบๆขึ้นมาอีก จึงพูดกับเวทนาว่า เจ้าเวทนาเอ๋ย เชิญท่านทรมานเราให้พอนะ เราจะไม่ถือโทษโกรธเคืองท่านแต่ประการใด หน้าที่ของเราคืออดทน เราจะอดทนไปจนกว่าจะตาย และเมื่อเราตายเสียแล้ว ท่านก็จะทรมานเราไม่ได้อีกต่อไป เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงตกลงปลงใจ ช่วงเวลาที่ท่านนอนอาพาธอยู่ในโรงพยาบาลนี้ ท่านจะใช้เวลาช่วงกลางคืนสวดพระธรรมจักร หรือชื่อเต็มว่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นปฐมเทศนาหรือเทศกันแรก ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแก่คณะปัญจวัคคีย์ สมัยที่ท่านย้ายจากวัดพรหมบุรีมาจำพรรษาที่วัดป่ามะม่วงใหม่ๆมีพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งแนะนำให้ท่านสวดธรรมจักรให้ครบพันจบแล้วจะเจริญด้วยวัตถุธรรมและศาสนธรรม ท่านจึงเริ่มสวดตั้งแต่ ปี 2509 ถึงเวลานี้ก็เกือบ 12 ปีแล้ว แต่ยังไม่ครบเพิ่งจะได้ 719 จบเท่านั้น ยิ่งในระยะหลังๆที่ท่านมีงานมาก ก็ไม่มีเวลาสวดเลย ท่านตั้งใจว่าจะต้องสวดให้ครบภายในปี 2526 ซึ่งยังเหลือเวลาอีก 5 ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2526 เป็นต้นไป วัดของท่านจะมีผู้คนหลั่งไหลมาปฏิบัติกันมากมาย ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ และเมื่อมีอคันตุกะมากวัตถุธรรมก็จำเป็นจะต้องมีที่พัก ที่ปฏิบัติธรรม อาหารน้ำไฟ เพื่อสะดวกต่อการดำเนินชีวิต และเอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติ หากท่านสวดธรรมจักรครบพันจบ เงินจะไหลนองทองจะไหลมาสู่วัดของท่าน และท่านก็จะนำเงินทองนั้นมาใช้จ่ายในการสร้างคน ให้เป็นคนดีด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวสติปัฏฐานสี่ บุคคลต่างๆที่เคยเกี่ยวข้องกับท่านทั้งในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติจะพากันมาให้ท่านชดใช้กรรม ท่านจะช่วยพวกเขาจนสุดความสามารถ เพราะชาติหน้าท่านจะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกแล้ว เมื่อนายสมชายกับนายขุนทองกลับมา ถึงวัดจะต้องพบกับความสับสนอลเวง นั่นคือปี่พาทย์มอญสองคณะกำลังทะเลาะกัน เพราะต่างก็ถูกว่าจ้างให้มาเล่นในงานสวดพระอภิธรรมศพเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะความหวังดีของพระมหาบุญ และนายแพทย์สมมิ่งที่ต่างก็ไปว่าจ้างมาคนละวง วงหนึ่งก็มาจากบ้านเหนือ อีกวงหนึ่งมาจากบ้านใต้ เมื่อมาประจันหน้ากันจึงเกิดความสับสนขึ้น ครั้นนายสมชายแจ้งว่าท่านพระครูยังไม่ได้มรณภาพ ต่างวงต่างก็เก็บเครื่องกลับบ้านตน ถึงอย่างไรก็ไม่ขาดทุนเพราะได้เงินมัดจำมาแล้ว เนื่องจากไม่มีผู้ใดมาส่งข่าวท่านพระครูมิได้มรณภาพ คนที่วัดจึงไม่รู้เรื่อง และจัดแจงงานศพไว้อย่างเรียบร้อย นายสมชายกับนายขุนทองได้รับมอบหมายให้พาแม่จวนไปรับศพที่โรงพยาบาล ส่วนพระมหาบุญและพระเณร ตลอดจนแม่ชีอุบาสกอุบาสิกา เตรียมงาน มีแต่พระบัวเหียวเท่านั้นที่ทำใจไม่ได้ จึงอธิษฐานจิต เข้าผลสมาบัติอยู่ในโบสถ์เป็นเวลา3 วัน คิดว่าออกจากผลสมาบัติแล้ว คงพอทำใจได้บ้าง อีกประการหนึ่งท่านก็ได้รับมอบหมายให้สอนกรรมฐานหลังจากที่ท่านพระครูไม่อยู่แล้ว คงเป็นงานหนักที่สุดในชีวิต และท่านก็จะทำให้ดีที่สุดเพื่อเป็นการแสดงกตัญญูกตเวที ต่ออุปัชฌายาจารย์ ดังนั้นผู้ที่อาศัยอยู่วัดป่ามะม่วงที่ไม่รู้ว่าท่านพระครูมิได้มรณภาพ จึงมีแต่พระบัวเหียวเท่านั้น เพราะท่านเข้าผลสมาบัติอยู่ในโบสถ์หลังจากที่ท่านพระครูออกจากวัดไปได้สักครึ่งชั่วโมง เมื่อรู้ว่าท่านพระครูยังมีชีวิตอยู่ บรรดาพระภิกษุสามเณรแม่ชีอุบาสกและอุบาสิกา แห่งวัดป่ามะม่วงต่างพากันยินดีปรีดา และอยากจะไปเยี่ยมท่านที่โรงพยาบาล หากติดอยู่ที่ว่าไม่มีรถ พระมหาบุญจึงเรียกนายสมชายมาสั่งการ สมชาย คุณไปว่าจ้างรถบัสมาสักคันดีไหม พวกเราอยากจะไปกราบเยี่ยมหลวงพ่อ ดีครับหลวงพี่ แต่ผมขอเสนอว่าควรจะไปวันพรุ่งนี้ เพราะวันนี้ก็เย็นมากแล้ว หมอเขาคงอยากให้หลวงพ่อพักผ่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยไปดีไหมครับ ชายหนุ่มออกความเห็น ก็ดีเหมือนกัน อาตมาลืมนึกไป มัวแต่ห่วงหลวงพ่อ งั้นพรุ่งนี้คุณไปว่าจ้างรถในจังหวัดให้มารับก็แล้วกัน ท่านบอกคนขับรถของท่านพระครู บุคคลที่ยินดีมากกว่าใครๆ เมื่อรู้ว่าท่านพระครูไม่ได้มรณภาพ คือพระมหาบุญ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะท่านได้รับมอบหมายจากเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง ให้รักษาการเจ้าอาวาสไปก่อน จนกว่าทางการจะแต่งตั้งเจ้าอาวาสองค์ใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นพระวัดอื่น หรือพระวัดป่ามะม่วง ซึ่งถ้าเป็นกรณีหลัง บุคคลที่จะได้รับการแต่งตั้งก็ต้องเป็นท่าน ท่านไม่ถนัดเรื่องการบริหาร และไม่เคยคิดอยากเป็นเจ้าอาวาส จึงยินดีปรีดากว่าใครเพื่อนที่รู้ว่าท่านพระครูยังมีชีวิตอยู่ หลวงพ่อเป็นอย่างไรบ้างอาการหนักมากไหม ท่านถามนายสมชาย หากนายขุนทองชิงตอบเสียก่อนว่า ท่านไม่เป็นอะไรหรอกฮะหลวงพี่ ยังด่าได้อยู่แสดงว่าอาการไม่เข้าขั้นโคม่า งั้นหรือ ท่านด่าใครล่ะ หลวงพ่อใช่ว่าจะด่าใครง่ายๆนะ พระมหาบุญไม่อยากจะเชื่อ ด่าหนูนี่แหละ แม้ไอเราหรืออุตส่าห์เป็นห่วง แต่ท่านกลับมาด่า ด่าเป็นชุดเลยฮะหลวงพี่ หนูเงียบเจ็บใจจริงๆหนุ่มขุนทองลอยหน้าลอยตาพูด จริงหรือสมชาย พระมหาบุญต้องการพยานยืนยัน หลวงพี่อย่าไปฟังมันนะครับ เจ้าหมอเนี่ยมันเวอร์ก็รู้ๆกันอยู่ นายสมชายไม่เข้าข้างเพื่อนเพราะเป็นคนบริสุทธิ์ยุติธรรม อาตมาก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน คนอย่างขุนทองพูดอะไรต้องเอาห้าหาร เอาล้านลบเสียก่อน ที่เหลือจึงจะเชื่อได้ พระมหาบุญว่า ยังเชื่อไม่ได้ครับหลวงพี่ ต้องเอาตะแกรงมาร่อนอีกครั้งหนึ่ง จึงจะเชื่อได้ นายสมชายเสริม สนุกใหญ่เลยนะ ทั้งหลวงพี่ทั้งพี่สมชาย พากันรุมว่าหนูใหญ่เลย เอาเลย ก็หนูมันหัวเดียวกระเทียมลีบนี่ หลวงพี่บัวเหียว ก็เข้าผลสมบัติเสีย ไม่งั้นหนูก็พอจะมีพวกบ้าง เองแน่ใจหรือว่าท่านจะเข้าข้างเอง นายสมชายเยาะหยัน แน่ซะยิ่งกว่าแช่แป้งพนันกันไหมล่ะ เขาท้า ข้าไม่พนันกับคนอย่างเองหรอกขืนพนันไปก็เสียทั้งขึ้นทั้งล่อง เพราะถ้าข้าชนะเองก็หาว่าข้าขี้โกง แต่ถ้าเองชนะก็จะเอาข้าไปประจานให้คนอื่นเขารู้กันทั้งจังหวัด สรุปแล้วข้าเสียเปรียบอยู่วันยังค่ำเอาละเอาละ อาตมาขอบิณฑบาต อย่าได้เถียงกันอยู่เลย เป็นอันว่าพรุ่งนี้ พวกคนในวัดจะได้ไปเยี่ยมหลวงพ่อ ฉะนั้นคืนนี้อาตมาก็จะนำพระเณรและอุบาสกอุบาสิกาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน และพร้อมใจกันอุทิศส่วนกุศลให้หลวงพ่อ ท่านจะได้หายเร็วๆ พระมหาบุญสรุป และหนูต้องปฏิบัติด้วยหรือเปล่าฮะ ขุนทองอยากรู้ ก็หนูอยู่วัดหรือเปล่าล่ะ ท่านมหาย้อนถาม อยู่นะอยู่หรอกฮะ แต่ว่ายังไม่เคยปฏิบัติ ยังไม่เคยขึ้นกรรมฐาน คงทำความยุ่งยากลำบากให้กับผู้สอนไม่น้อย และอีกอย่างหนึ่ง หนูก็ตั้งใจไว้ว่าจะให้หลวงพี่บัวเหียวสอน ในเมื่อหลวงพี่ท่านมาเข้าผลสมาบัติเสียแล้ว หนูก็เลยไม่มีคนสอน เอาไว้หลวงพี่ออกแล้วหนูค่อยเรียนดีกว่า หนูรู้ว่าตัวเองใกล้เกลือกินด่าง เขาชิงว่าตัวเองเสียก่อน ที่จะถูกพระมหาบุญ หรือไม่ก็นายสมชายว่า เช้าวันรุ่งขึ้น พวกนักข่าวก็พากันมาเต็มโรงพยาบาล เพื่อจะสัมภาษณ์ท่านพระครู ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของจังหวัดสิงห์บุรี ได้พาดหัวข่าวฉบับวันที่ 15 ตุลาคม 2521 ว่า พระอรหันต์คอหักไม่ยักตาย รายละเอียดข่าวก็อ้างอิทธิปาฏิหาริย์และสรุปว่าที่ท่านไม่มรณภาพ เพราะเป็นพระอรหันต์ซึ่งเป็นพระอรหันต์ในความเข้าใจของเขาก็คือผู้มีฤทธิเดช สามารถฝืนกฎธรรมชาติ เช่นความเป็นความตายได้ ซึ่งการออกข่าวเช่นนั้นถือเป็นการเข้าใจศาสนาอย่างผิดๆจึงเป็นหน้าที่ของท่านพระครู ที่จะต้องอธิบายชี้แจงให้พวกเขาเข้าใจอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริง หลวงพ่อเป็นพระอรหันต์ใช่ไหมครับ นักข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง ถามพร้อมกับ จ่อเครื่องบันทึกเสียงขนาดเล็กตรงปากท่าน เขาออกเสียง อรหันต์เป็นอรหันต์ ทำไมโยมถึงคิดว่าอาตมาเป็นพระอรหันต์ ท่านออกเสียงเป็นอรหันต์ ก็หลวงพ่อคอหักแล้วยังมีชีวิตอยู่ได้ ถ้าเป็นปุถุชนคนธรรมดาก็ต้องตายไปแล้ว เขาตอบ โยมเข้าใจผิดนะโปรดเข้าใจเสียใหม่ให้ถูกต้อง อย่าไปคิดว่าอาตมาเป็นพระอรหันต์ เพราะโยมจะคิดอย่างนั้นไม่ได้ ทำไมถึงคิดไม่ได้ล่ะครับ เพราะปุถุชนจะพยากรณ์ความเป็นอรหันต์ไม่ได้ ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งผู้ที่บรรลุอรหันต์จะไปเที่ยวบอกคนโน้นคนนี้ก็ไม่ได้ และจะรู้ได้อย่างไรล่ะครับว่าใครบรรลุ หรือไม่บรรลุ ถ้าเป็นสมัยพุทธกาลบุคคลก็จะรู้ว่าใครบรรลุอรหันต์ก็คือพระพุทธเจ้า แต่สมัยนี้ ผู้ที่จะรู้ได้ก็ต้องเป็นพระอรหันต์ด้วยกัน คนอื่นที่ไม่ได้เป็นจะมารู้ไม่ได้ อันนี้พระพุทธองค์ทรงสอนไว้นะ ไม่ใช่อาตมาคิดขึ้นมาเอง อาตมานั้นไม่ใช่ศาสดา ถึงจะทำเช่นนั้นได้ และพระอรหันต์ทุกองค์ต้องมีฤทธิ์อย่างหลวงพ่อหรือเปล่าครับ เขาพยายามจะตะล่อมให้ท่านพระครูยอมรับ ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านพระครูรู้ทันจึงตอบว่า โยมยังไม่เข้าใจ ยังแยกไม่ออกระหว่างความเป็นอรหันต์กับความเป็นผู้มีฤทธิ์ สมัยพุทธกาล คนที่ไม่เข้าใจในเรื่องนี้ก็มีอยู่มาก อย่างเช่นจตินสามพี่น้อง และบริวารซึ่งเข้าใจว่าพวกตนเป็นพระอรหันต์ เพราะว่าสามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ ต่อเมื่อพระพุทธองค์มาโปรด ก็จึงได้รู้ว่าพวกตนไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แปลว่าเป็นพระอรหันต์กับความสามารถแสดงฤทธิ์ได้เป็นคนละเรื่องกันเหรอครับ ถูกแล้ว ผู้ที่จะเป็นพระอรหันต์จะต้องปฏิบัติวิปัสสนาจนกิเลสต่างๆหมดสิ้นไป ส่วนผู้สามารถแสดงฤทธิ์ได้ต้องเจริญฌานสี่ แล้วอธิษฐานจิตขอให้ได้อภิญญา ฉะนั้นท่านที่เป็นพระอรหันต์อาจแสดงฤทธิ์ไม่ได้ หากไม่ได้สำเร็จฌานสี่ และผู้ที่ได้อภิญญาก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพระอรหันต์ ถ้าไม่ได้เจริญวิปัสสนาจนสามารถทำลายกิเลสได้หมดสิ้น แล้วมีไหมครับ คนที่เป็นพระอรหันต์ด้วยมีฤทธิ์ด้วย มีมากมายเชียวละ นี่อาตมาหมายถึงสมัยพุทธกาลนะ พระอรหันต์เป็นผู้มีฤทธิ์ในสมัยพุทธกาล เช่นพระโมคคัลลา พระสารีบุตร พระอนุรุทธะ พระรัฐบาล พระอุบลวรรณาเถรีเป็นต้น ท่านพระครูพยายามอธิบาย นั่นเป็นสมัยพุทธกาลครับ แต่สมัยนี้เป็นพระอรหันต์ด้วยความสามารถ แสดงฤทธิ์ได้ด้วยก็คือพระครูเจริญวัดป่ามะม่วง เขาสรุป พอดีกับนายแพทย์สมมิ่ง ส่งบุรุษพยาบาล มานำท่านพระครูไปยังห้องฝึก การสัมมนาจึงยุติลง